นิดเดียวเอง อะไรนะ มือสั่น มือสั่นก็เดินได้ครับขาไม่สั่น อ๋อได้ครับอาม่ามาเลยครับเชิญเลยครับ ถ้าขาสั่นค่อยว่ากันนี่คือมือสั่นเฉย ไม่เป็นไร ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ่ายหน่อยฮะ ขอบคุณครับ ครับ อาม่าไม่ฟังใครแล้วจังหวะนี้ ไม่ฟังใครเลย ขอบคุณครับมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำตาไหลเลยนะฮะขอบคุณครับ จะร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะครับ ครับผมจำได้ฮะขอบคุณครับอาม่า ไม่สั่นแล้วนะม่านะ สั่นกว่าเดิมอีกเอ้า ขอบคุณครับแม่ แหม ขอบคุณครับ ยังไม่หมดโอเค อยู่เอานิ้วไหนก็ได้ครับคุณแม่เลือกเลยฮะ ตรงไหนดีนะ นี่เอา